หน้าที่รับวัตถุดิบของ MM นะครับ ปัจจุบันก็จะตรวจรับวัตถุดิบ ตั้งแต่เช็คของลงของ แล้วก็หาพื้นที่จะเก็บครับ เพื่อที่จะทำ spare ไว้สำหรับเก็บแล้วก็ลงไซโลเพื่อที่จะทำการ ส่งต่อไปขั้นตอนการผลิตครับ ผมก็เจออุปสรรคครับ ก็หนึ่งก็บางทีเราอาจจะ มีการลงผิดพลาดผิดบล็อกอะไรอย่างเงี้ยครับ จะทำการแจ้งหัวหน้าก่อน เพื่อที่จะให้เขามา control ดูว่าอันเนี้ยมากน้อยแค่ไหน แล้วก็จะทำการแบบ reject หรือว่าตักออกหรือว่าเปลี่ยนที่ลงอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมตอนแรกมาทำงานในตำแหน่ง worker ครับทำงานทั่วไปครับ พอทำงานได้ระยะหนึ่งเขาเห็นเหมือนแบบเราคุ้นเคย คุ้นชินกับของพวกนี้ที่เราหน้างานเงี้ยเขาก็เลยให้ถามว่าลองไปทำตำแหน่งนี้ไหม ก็ในเมื่อมีโอกาสผมก็เลยรับโอกาสเพื่อที่จะมาอยู่ในตำแหน่งนี้
วิธีการทำงานก็คือเช้ามา เราก็ต้องให้ลูกน้อง ขึ้นส่องไซโล ดูความยุบของวัตถุดิบ ว่าในไซโลที่เราจะใช้แต่ละวันน่ะมันยุบไปมากน้อยขนาดไหน ถ้าตัวไหนยุบเยอะ เราก็ให้ลูกน้องเติมตัวนั้นก่อน เติมวัตถุดิบก่อนเราจะเติมวัตถุดิบเข้าไซโลที่เรากำหนด เราก็ต้องไปมีการย้ายวัตถุดิบย้ายเลือกไซโลพอเราย้ายเลือกไซโลเสร็จปุ๊บ เราก็ต้องออกมาดูข้างหน้าเราจะมีป้ายบ่งบอกว่าเราจะเติมโดโลไมต์เราก็ต้องเสียบป้ายมาพอเสร็จปุ๊บเราก็ต้องมาเปิดป้ายหน้าบล็อกว่า หน้าบล็อกแต่ละบล็อกเราจะมีโซ่กั้นว่าเราจะเติมบล็อกไหนบล็อกไหนยี่ห้ออะไรครับผม หลังจากเติมเสร็จวัตถุดิบจะไปไหนต่อพอวัตถุดิบเข้าอยู่ในโลปุ๊บ เราจะส่งไปให้เตาหลอมส่งให้เตาหลอมโดยวิธีการเราจะเรียกการทำว่าเป็นแบตเป็นโม่เตาหลอมจะส่งให้ GF ครับผม ทำงานเจอปัญหาก็เจอแทบทุกวันนะครับผมบางทีว่าเดินเดินไป วัตถุดิบ overload สาเหตุมาจากอะไรเช่น กระเพาะที่ลำเลียงหลุดไปขัดไปฝังทางลงเราก็ต้องรีบแก้ไข โดยทำงานร่วมกับช่างครับ คือผมทำงานที่นี่มาตั้งแต่พ.ศ. 2532 ครับผม ถามว่าเป็นยังไงบ้าง มันก็น่าจะเป็นบ้านหลังที่2แล้วมั้งครับ เข้ามาทีแรกก็ เป็นพนักงาน เมื่อสมัยก่อนจะมีการเลือกแก้วดิบ พอเลือกแก้วแล้วก็มาขับโฟล์คลิฟต์ ขับรถโฟลโหลด เติมวัตถุดิบเติมทราย ผู้บังคับบัญชาเห็นความสามารถก็เลยเลื่อนมาเป็นโอเปอเรเตอร์ อยู่โอเปอเรเตอร์ปุ๊บ ก็เลื่อนมาอยู่ตรงหน้าที่ตรงนี้ ตรงที่จัดเก็บวัตถุดิบจัดเตรียมเข้าไซโลเพื่อเตาหลอมต่อไปครับผม
หน้าที่ MM มีผสมวัตถุดิบก็ หลักๆเลยก็จะเป็นผสมพวกวัตถุดิบหลักแล้วก็ วัตถุดิบรอง แล้วก็จะเป็น premix ที่ผสมพวกสีพวกนี้ครับ premix ก็จะมีหน้าที่ผสมพวกวัตถุดิบที่เป็นซีลีเนียมเฟลปาแล้วก็โค้กซอสเค้กครับเป็นอีกหนึ่งส่วนผสมครับ วัตถุดิบทั้งหมดที่ผสมเสร็จแล้วก็จะเข้าไปในเตาทำการหลอมครับ ก็ถ้าเกิดมีการผสมผิดพลาดทางพนักงานผสม premix ก็จะแจ้งไปที่หัวหน้ากะให้หัวหน้ากะเป็นคนทำการประเมินแล้วก็ทำการแก้ไขอาจจะมีถ่ายออกแล้วผสมใหม่ครับงานนี้มีความยากง่ายในการผสมคือต้องรอบคอบแม่นยำเพราะถ้าช่างตวงไม่แม่นยำอาจจะทำให้สีแก้วเพี้ยนหรือเสียได้ครับ
คติประจำใจของผมนะครับทำวันนี้ให้ดีที่สุดครับเพื่อความก้าวหน้าในการทำงานและอนาคตของผมครับ
ก็คติการทำงานก็คือแบบน้องทำอะไรเราก็ทำด้วยเราช่วยกันทำครับผมงานก็ได้ลุล่วงไปด้วยดีครับผม
ทำงานต้องมีสติรอบคอบแล้วก็อยู่ในกฎที่กำหนดให้ทำ